คอปลาหมอ
ครับ
นี่ที่เขาบอกนี่หน้าอกของเขาโห ใหญ่มาก
ตัน
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ค่ะเราชมทั้งพ่อพันธุ์ไปแล้วแม่พันธุ์ไปแล้วทั้งมังกรเพชรปิ่นทองแล้วก็เมษาซึ่งถือว่าเป็นแม่พันธุ์ ระดับ big size
ครับ
และอีกหนึ่งตัวนี่ที่อยู่ด้านหลังคุณแม่นะคะแล้วก็ของ พี่นิรุตนะคะอันนี้คือ
หงเจริญ
หงเจริญนี่ได้ทางสายไหนมากับสายไหนคะพี่
ก็เป็นลูกก้าวเจริญ
ค่ะ
พ่อเป็นก้าวเจริญ
ค่ะ
แม่เป็นสายกล้วยหนองบัว
โอ้ใหญ่ก็ใหญ่มาเจอกัน
อ่า ครับครับ
ก็เลยเกิดมาที่หงเจริญตัวนี้
ใช่ครับ
พันธุกรรมของเขานี่มาทั้งสองฝั่งเลยสิคะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วตัวนี้นี่คือพี่นิรุตได้มาจากตรงไหนอีกคะเนี่ย
อ๋ออันนี้ได้มาจากธนวินฟาร์มที่ศรีสะเกษ
แสดงว่าตอนนี้คือมีทั้งพ่อพันธุ์ที่ถือว่าเป็นระดับที่ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มแล้ว
ครับ
โครงสร้างแล้ว
ครับ
แล้วเรามาในเรื่องแม่พันธุ์นี่คือทางด้านโครงสร้างด้วยแล้วก็ความสวยงามด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่
แล้วพี่นิรุตชอบอะไรในตัวของหงเจริญ
หงเจริญก็ เขาจะเป็นควายที่คออั้น
ค่ะ
หนาลึก
ค่ะ
ครับก็ความสูงก็ได้
ค่ะ อือฮึ
ครับ ความสูงได้ก็เลยอยากเอามาบวกกับ มังกรที่เป็นโครงสร้างเอามาใส่กับสายลูกก้าวเจริญสายกล้วยหนองบัว เราก็จะได้น่าจะได้ประสิทธิภาพลูกมันที่ออกมาดี
อย่างหงเจริญเนี่ยก็จะเป็นแม่พันธุ์ประจำฟาร์มของเราแล้วรุ่นลูกของเขานี่ก็อาจจะมีการแบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือว่าพี่น้องสนใจที่จะเข้าสมาคมคนรักควายขึ้นมาอย่างนี้อ๋อ
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
แสดงว่าพี่นิรุตก็ต้องมีการมองแต่ละสายพันธุ์สิคะว่าสายพันธุ์ไหนสายพันธุ์ไหนควรที่จะมันจะแมทกันเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเท่ากับว่าสายก้าวเจริญบวกกล้วยหนองบัวส่งลูกออกมาค่อนข้างที่จะดีมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ อ่าใช่ ครับ
โครงสร้างลำตัวของเขาอย่างที่พี่นิรุตบอกก็คือเรื่องหน้าตาของเขาด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับ ใช่ครับ
เรื่องหน้าเขาของเขาไม่ว่าอัตลักษณ์มาครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
ครับ ความหนาความใหญ่
ความหนานี่ช่วงคอของเขานี่
อ่า
สังเกตได้นะคะช่วงลำคอของเขานี่เป็นไงบ้างคะแต่
ใหญ่หนา
ใหญ่หนามากแล้ว FC หลายๆท่านแบบว่าอยากจะลองทดสอบนะคะว่า
อ่า
สายก้าวเจริญกับ แมทกับสายไหนที่จะได้โครงสร้างออกมาที่สวยงาม
ครับ
สายก้าวนี่เขาก็มาค่อนข้างที่จะสวยอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างลำตัวของเขาแข้งขาของเขา
อ่าครับ ครับ ใช่
ดูหน้า
ก็จะเจ้าเนื้อหน่อย
ค่ะ หน้าอก
แล้วตัวเนี้ย
ค่ะ
ก็เป็นเคยเดินสนาม
วู้
อันดับที่สูงสุดคือได้ที่3มาที่สนามเพชรบูรณ์ แล้วก็มีรางวัลที่4ที่5
อ๋อ ค่ะ
อีกประมาณ5สนาม
แสดงว่าหงเจริญนี่เดินสายประกวดเป็นควายเดินสายประกวดเลยนะคะเนี่ย
เดินสายประกวดครับ เพิ่งมาหยุดที่มาอยู่เนี่ยครับ
โอ้โห
ที่หยุดเพราะว่าเขาท้องกับมังกร
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยไม่เดินละ
อายุเขาประมาณกี่ปีนะคะเนี่ยตอนนี้
ก็ประมาณ3ปีครับ
โอ้โหเท่ากับว่าที่ฟาร์มของพี่นิรุนี่คือ ควายนี่จะอายุประมาณแบบวัยรุ่น3 ปีกว่าๆทางนั้นแล้วก็มีนี่ในท้อง
ใช่ <laughs> ควายสาวควายสาวครับ
ควายสาวควายสวยงามด้วยแล้วก็บวกควายโครงสร้างด้วย
ครับ
จะมาแมทที่นี่ที่เหนือสยามฟาร์มค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วนะคะณตอนนี้แม่หงเจริญนี่คือกำลังท้องกับมังกรเงิน
ใช่ ใช่ครับ ครับ
โอ้ซึ่งสายโครงสร้างบวกสายความสวยงาม
ครับ
โอ้โหจะออกมาเป็นแบบไหนนะอยากรู้จริงๆแบบว่าณปัจจุบันนี้คือควายของพี่นิรุนี่จะค่อนข้างที่จะโครงสร้างเป็นหลักแล้วก็มี
<laughs> ครับ
ความใหญ่ความหนาคือความสมบูรณ์
บวก ใช่ ครับ
อยู่ที่นี่เกือบทั้งหมดจุดเด่นของเขาคือเรื่องนี่แข้งขาของเขา
ครับ แข้งขา ลำตัว
ค่ะแล้วก็โคนหางของเขาตอนนี้เขาท้องอยู่นะคะเขาสูงประมาณเท่าไหร่คะพี่ตอนนี้
ความสูงได้น่าจะ150นะครับ
โหใหญ่มากผิวพรรณเขาดีมากนี่นะคะช่วงบั้นท้ายของเขานี่ตัดยังอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
โหพี่นิรุนี่มีเทคนิคในการดูควายยังไงคะเพราะว่าหนูมองว่า2 เดือนนี้พี่มีความสำเร็จมากเลยอะค่ะ
เทคนิค
เราไปดูควายเองหรือว่ายังไงอะคะ
บางครั้งก็ไปบางครั้งก็ไม่ได้ไปครับอย่างตัวนี้ไม่ได้ไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่เราดูรูปแล้วเราดูลักษณะครับ ดูหลายๆอย่าง
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็ให้เขาเอามาส่ง
อ๋อเราดูรูปก่อนแล้วเราค่อยไปดูตัวจริงของเขาอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้แต่ได้มาแต่ละตัวนี้โห
ครับ ครับ ครับ
ลำตัวสวยงามมากตัวนี้จะนิ่งมากเลยครับกรรมพันธุ์เขานิ่งอยู่แล้วด้วยนะคะที่นิ่งดูเขาค่ะและที่สำคัญที่ฟาร์มแห่งนี้จะมีเขาแต่ละแบบ
ครับ อืม ครับ ใช่หลายแบบ
หลายๆตัวหลายๆแบบด้วย
ครับ
อย่างตัวนี้นี่ดูหน้าตาของเขาจมูกเป็นสันน้อยโชว์ตัวน้อยนี่นะคะแม่หงเจริญจมูกเป็นสันเลย
ครับ อ่า ครับ
ถ้าเป็นคนนี้ก็ประกวดนางสาวไทยได้ <laughs> มีการประกวดผ่านหลายสนามอย่างนี้มีรางวัลการันตีทุกสนามเลยใช่ไหมคะพี่ตัวนี้
<laughs> ครับ ครับมีครับยังไม่ถึงที่หนึ่งเพราะว่าหยุดประกวดก่อน
เท่ากับว่าอย่างนี้ถ้าเขาคลอดลูกออกมาแล้วเราจะให้เขากลับลงสู่สนามไหมคะพี่
ก็เดี๋ยวดูอนาคตอีกทีครับ
เพราะว่าหนูมองว่าอายุเขายังไม่เยอะด้วยอะไรด้วยหรือว่าอาจจะมีการโชว์ตัวบ้างอะไรบ้างให้ประชาชนมีความสนใจได้เห็น
ครับ ครับ เออ ครับ
สายพันธุ์ด้วยแล้วก็เรื่องของ
ครับ
ได้เห็นตัวจริงของเขาว่าจะเป็นแบบไหน เราชมสายก้าวเจริญไปแล้วนะคะเรามาชมอีกหนึ่งสายซึ่งเป็นสายที่ทุกคนก็มีความต้องการเป็นอย่างมากเหมือนกันสายเบิ้มพันล้านนะคะตัวนี้
ครับ พ่อเป็นเบิ้มพันล้าน
ใช่ค่ะ
แต่แม่เป็นสายดาวเหนือสายเพชรอุดร
อ๋อก็คือเป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะคะเป็นสายที่โครงสร้างบวกกับโครงสร้างบวกกับ
ครับ ครับ อยู่เคย ครับ
ลำตัวค่อนข้างที่จะ หนาสายเพชรอุดรนี่คือให้ความเจ้าเนื้ออยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วตัวนี้ที่สำคัญเป็นเพศเมียด้วย
เพศเมีย
โหอายุเขานี่ประมาณอย่าบอกนะคะว่า3 ปีกว่าๆเหมือนกัน
ก็ประมาณ ยังไม่ถึงครับประมาณ2 ปี 6 2 ปี 7นะครับ
2 ปีโอ้โห2 ปีกว่าๆยังไม่3
อ่า
ปีอย่างเงี้ยหรอโอ้โหแต่เขาสูงมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ ครับใช้ได้อยู่
เกือบ150แล้วมั้งคะเนี่ย
ประมาณนั้นครับ
โห
ใกล้เคียง
ลำตัวเขายาวมากเลยนะคะลำตัวแล้วสังเกตได้นะคะควายที่ฟาร์มของพี่รู้นี่ขนนี่จะออกเหลืองๆทองๆเลยนะคะเนี่ย
ครับ ครับ
ลำตัวค่อนข้างยาวแล้วอุ้ยแล้วพี่ชอบอะไรในตัวของ
ของ
จันฉายอะคะพี่
จันฉาย ก็นี่แหละครับชอบสายเขาด้วยแล้วก็ชอบความใหญ่ความหนา
ค่ะ ค่ะ
ครับดูแล้วมันสมส่วน
ค่ะ
ครับ
อ๋อตัวเนี้ยมันได้ความใหญ่ความหนาในตัวของเขา
ยาวหน่อย
มาทางเขาว่าทางสายเบิ้มนี่ก็คือเรื่องโครงสร้างไม่ต้องพูดถึงเรื่องความใหญ่อยู่แล้วความหนาของเขาแล้วบวกกับสายเพชรอุดรซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำ
ครับ ครับ เจ้าเนื้อ ครับ
พันธุกรรมของเขาก็คือความเป็นเจ้าเนื้อของเขาโหแต่โหเป็น
ครับ <laughs>
โหสวยมากเลยหลังเหลืองเนี่ยนะคะหลังช่วงตรงนี้ของเขานี่
ครับ
แต่ที่คุณแม่ชอบมากเลยอ่ะนี่ดูช่วงตรงนี้
กว้าง ท้าย
ท้ายเขาค่ะท้ายเขานี่นะคะแล้วโคนหางของเขาใหญ่มากเลยอะค่ะดูดิค่ะดูความนิ่งของเขาเป็นพันธุกรรมของเขาจริงๆเนี่ยมันมีความนิ่งอย่างเงี้ยนี่นะคะ
ครับ ครับ อยู่เฉยเราอยู่เฉย
ชอบมากเลยชอบตรงช่วงตรงนี้เขามากเลยอะช่วงหลังของเขาอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ
และที่สำคัญตัวนี้ขี่ได้ด้วยนะคะพี่
ได้อยู่
ได้อยู่นะคะพี่เต๋อทดสอบดิลูก <laughs> พี่เต๋อบอกว่าเอาไว้ก่อนนะคะไว้ก่อนนะคะไว้ก่อนตัวนี้เขาท้องด้วยไหมคะพี่
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ลั่นครับ ตัวนี้ยังครับ
2 ปีกว่าๆยัง
ยัง
ก็เลยยังไม่ให้เขา
ครับยังไม่ทับครับ
เริ่ม อ๋อยังไม่ทำโอ้โห2 ปีกว่าได้ขนาดนี้นี่
ครับ
ใหญ่มาก และสันคอของเขานี่นะคะเป็นลำคอของเหมือนคอปลาหมอ
ครับ
นี่ที่เขาบอกนี่หน้าอกของเขาโห ใหญ่มาก
ตัน
ทั้งใหญ่ทั้งตันเลยอะค่ะพี่อย่างนี้โหอย่างนี้เท่ากับว่าการส่งลูกออกมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะเนี่ย
ครับ ครับน่าจะดี
ดีเลยล่ะพี่ไม่น่าจะดีหนูว่าดีเลยล่ะเพราะว่าดูหน้าอกของเขากว้างมากเลยอะค่ะหน้าอกกว้างแล้วก็ดูนี่ลำตัวของเขาแข้งขาของเขา
ครับ <laughs> ครับ
คุณแม่ประทับใจหางเขามากเลยอะค่ะโคนหางของขาใหญ่โคนหางเขาใหญ่มากเลยอะค่ะ
หางใหญ่ใช่ไหม หางใหญ่เดินหน้าหน่อยลูก
โชว์ตู้โชว์ตู้อะไรแล้วบ้านท้ายบ้านท้ายสายเพชรนี่เป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะคะคุณแม่เพราะว่าเขามีความเป็นเจ้าเนื้อของเขา
อ่า
ชอบตรงช่วงไหล่หน้าของเขาด้วยนิ่งโหอยากขึ้นมาอยากขึ้นขี่มากเลยอ่ะแต่กลัวยกน้ำหนักไม่ไหว
<laughs>
โหลำตัวเขายาวด้วยนะคะเนี่ย
ครับยาวครับอันนี้ค่อนข้างยาว
ยาวสมบูรณ์มากเลยอะค่ะเหนือสยามฟาร์มนี่ได้ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีโหลักษณะเด่นแตกต่างกันไปหลายตัวมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
หลายสาย
หลายสายมาจากไล่มามีตั้งสายก้าวด้วยอะไร
ครับ
สายลุงเพชร
ครับ
แล้วก็ทางสายเบิ้มพันล้าน
เบิ้มพันล้าน ครับ
โหแล้วมีสายไหนอีกคะเนี่ย
ก็น่าจะเป็นสายอุทัยเราเก่าๆของอุทัยอ่ะ
โอ้
มี
อ๋อมีเหล่าเก่าด้วย
ของลุงอะไรนั่นนะลุงว่าว
ว้าว เมื่อเช้านะคะคุณแม่เห็นสดๆร้อนๆเลยมีการนำควายเข้ามาประจำฟาร์มที่เหนือสยามฟาร์มด้วยซึ่งเป็นควายเหล่าอีกนะคะแบบว่า
ฟาร์ม ครับ ครับ
ที่นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะคะที่เชียงรายตรงนี้นี่คืออีกหน่อยจะเป็นศูนย์ ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยนะคะเนี่ยเป็นแหล่งกระจายทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลายๆโครงสร้าง
ครับ ครับ
หลายๆโครงสร้างหลายๆสายพันธุ์ด้วยอะไรด้วยนะคะ
ใช่
ค่ะเรามาชมอีกหนึ่งตัวนะคะแต่เป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะคะกับทางสายอุทัย
ครับ
ซึ่งเป็นแม่อุทัย 100% เลยนะคะตัวนี้นี่นะคะสายพันธุกรรมที่ดีใครบอกพันธุกรรมนี่มีส่วนสำคัญมากเลยนะคะตัวนี้นี่ก็คือมาจากที่เดียวกันไหมคะพี่
ครับ ที่เดียวกันกับ
กับ
จันฉาย
จันฉาย
ครับ
หูมาทางภาคอีสานซึ่งตัวนี้นี่เป็นพันธุกรรมตัวไหนกับตัวไหนคะพี่
ครับ เป็นเบิ้มเป็นลูกเบิ้มพันล้านนี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็แม่ก็เป็นสายอุทัย
ค่ะ
เหล่าอุทัยครับ
ตัวนี้นี่เขาอายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะพี่
ประมาณ14 เดือน14เข้า15 เดือนนะครับประมาณ
เขายังไม่ขวบครึ่งเหรอคะ
ยังครับยัง
โอ้โหแต่เขาสูงมากเลยนะคะเนี่ย
<laughs> สูงครับเขาจะได้เรื่องโครงสร้างหน่อยอันเนี้ย
ค่ะโหดูโคนหางเขาใหญ่
เจ้าเนื้อด้วยแล้วก็โครงสร้าง ดูท้าย ครับ
โหตัวนี้สูงมากเลยนะคะแค่เขาน่าจะประมาณใกล้140หรือมั้งคะเนี่ยหรือว่า140กว่า
ครับ 142หรือ43นะครับ
โอ้โหใหญ่มากเลยดูแข้งขาของเขาดูความสูงของเขานะคะโอ้ยดูความสูงของเขาแล้วก็โหโคนหางของเขาลูกเบิ้มในช่วงตรงนี้จะส่งมาโอ้โห
ครับ <laughs> ใช่เขาอะไรนะท้ายมะนาวตัด
ท้าย ใช่ค่ะท้ายแบบดีมากเลยลำตัวก็ยาวมาก
มาเดิน เดินลูกเดิน
อนาคตนี่แนวโน้มว่าจะส่งเข้าประกวดไหมคะตัวนี้
ตัวนี้เหรอถ้าก็เดี๋ยวดูถ้าไปได้ก็จะลองเอาไปดู
ค่ะ พี่นี่รู้ที่ชอบอะไรสายเบิ้มกับสายอุทัยมาแมทกันอย่างเงี้ยค่ะพี่ชอบอะไรในตัวของเกิดมาเป็นบัวตอง
ผมว่ามันสูงดีนะมันสูงแล้วก็มันหนาเราก็อยากได้มาถ้าเกิดมาใส่กับมังกรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็น่าจะในโครงสร้างอีกแบบหนึ่ง
โหไม่อยากจะคิดเลยนะคะพี่รู้เขาจินตนาการว่าจะเอาบัวตองใส่กับมังกรเงินอย่างเงี้ย
ครับ
บัวตองซึ่งเขามีความสูงอยู่แล้วแล้วก็มังกรเงินก็หูความใหญ่
อ่า ใช่ครับ
ใหญ่แบบว่าโครงสร้างนี่ใหญ่กับใหญ่มาเจอกันแล้ว
ครับ
ไม่อยากคิดละนั่นเลยนะคะว่าเขาจะใหญ่ไปขนาดไหนอะค่ะ
ครับ
มันก็คงแบบไม่แตกต่างกันนะพี่เนาะเพราะว่าใหญ่กับใหญ่มาเจอกันอย่างเงี้ยโหแต่เขาสวยมากเลยค่ะเขานิ่งด้วยพันธุกรรม
ครับ ครับ อ่า ครับ
ตัวนี้ดูหน้าอกสายหน้าอกของเขา
อ่า ทำดีๆลูกทำดีๆ
โอ้เห็นไหมตาแต้มแก้มจ้ำมาความอัตลักษณ์ครบทุกอย่างเหมือนกันนะคะตัวนี้
<laughs>
โอ้นี่ดูช่วงตรงนี้ของเขานี่เข่าเขาไปนี่หน้าผากของเขาแล้วเขาแบบจะลูบไปทางข้างหลังหน่อยนะคะเขาจะไปทางข้างหลังเนี่ยนะคะมีความสวยชอบจมูกเขามากเลยอะค่ะดูคิ้วของเขานะแต่ละตัวสังเกตได้นะคะดูคิ้วของเขานี่จมูกเป็นสันลำคอนี่
ครับ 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 อ่า คอตัน
หลังตรงมากเลยอะค่ะพี่
ครับ นี่จะหลังตรง
หลังตรงมีความยาวของเขามากเลยนะคะอ๋อ1 ปี 6 เดือนคือเขามีความยาวมากดูขาของเขาไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าของเขาแล้วดูหน้าอกของเขาใหญ่มากนิ่มมากอนาคตถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ดีมากๆตัวนี้นะคะเพราะว่าได้โครงสร้างได้ความสูงและพันธุกรรมทุกอย่างมาหมดเลยตัวนี้
ครับ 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 ใช่
อนาคตก็คือ2 ปีนี่ก็จะใส่มังกรเงินเลยใช่ไหมคะพี่ที่ฟาร์มนี้ก็จะมีมังกรเงินเป็นหลัก
ครับ ครับเป็นหลักเป็นพ่อหลัก
ถ้าท่าน ชาวบ้านประชาชนทั่วทุกทิศอย่างเงี้ยอยากได้ลูกมังกรเงินนี่เรามีการจับจองกันได้ไหมคะพี่
อ๋อได้ครับถ้าในอนาคตได้ครับ
ได้นี่นะคะเพราะว่าตอนนี้นี่ทางฟาร์มที่2
ครับ
เดือนแล้วก็ยังอาจจะได้มา อีกหลายๆอย่างอาจจะได้แม่พันธุ์ที่เพิ่มมาอีก
ครับ ครับ
ณปัจจุบันนี้มี10 กว่าแม่แล้วมั้งคะเนี่ย
ใช่ครับ
10 กว่าแม่นี่ถือว่าเป็นควาย เหล่ามีเหล่ามีกอทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเหล่าของลุงว่าวนะคะมาอยู่นี่แล้วสดๆร้อนๆมาอยู่นี่อีกหนึ่งตัวเมื่อเช้าแม่คุณแม่เห็นแล้วนะคะเป็นควายเหล่าของลุงว่าวนะคะทางอุทัยธานี
ใช่ใช่ครับ อ่า เออ
นี่ค่ะเขานี่ค่อนข้างที่จะมีความนิ่งอยู่แล้วควายเหล่าควายอุทัยตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นอุทัยค่อนข้างที่ตอนนี้เขายังเด็กอยู่
ครับ ครับ
อาจจะแบบ งุนงิดนิดหน่อยแต่พันธุกรรมของเขาเชื่อได้เลยค่ะว่าเขาจะมีความนิ่ง
อ่า ใช่ครับ
ส่งผลให้หลายๆอย่างสามารถกอดได้เล่นได้นี่ขนาดคุณแม่เพิ่งมาคุณแม่ก็เล่นกับเขาได้แล้วนะคะตัวนี้บัวตอไหนดูดิไว้สาวแตกหรือยัง
<laughs>
เริ่มแตกแล้วนะคะไว้สาวเริ่มมาแล้วโอ้ไม่อยากจะคิดสภาพนะคะว่ามังกรเงินอยู่ที่นี่หลายตัวจะเป็นยังไงนะคะมีทั้งเพศผู้เพศเมียเลย
ครับ
ค่ะและหากท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากจะมาชมมังกรเงินหรือว่ามาเข้ามาชมแม่พันธุ์ต่างๆนะคะแล้วก็หรือว่าอยากจะเข้ามาปรึกษาติดต่อ ขอแบ่งลูกควายอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แบ่งน้ำเชื้อแล้วก็มีการผสมจริงอย่างเงี้ยติดต่อได้ที่ไหนคะพี่นิรุต
ก็ได้ที่เบอร์โทรครับแล้วก็ที่
ค่ะ
Facebook เหนือสยามฟาร์มควายไทย
ค่ะ
0860549210
ค่ะนี่นะคะคุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่าท่านใดนะคะก่อนจะมาติดต่อพี่นิรุตโดยตรงก่อนได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
นี่นะคะคุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่พี่เต๋อแล้วก็พี่นิรุตนะคะแล้วก็ลุงหมานะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ